นะครับ เพราะท่านถูกลอบวางยาถ่ายเป็นเลือด2วัน แล้วก็รอดมาได้ หลายท่านบอกว่าคนที่มันคิดร้ายมันก็บอกเอาช้างมาหากิน ผมเอาช้างมาหากินทุกคน ผมพาพ่อพายไปอยู่วัดดังๆไม่ดีกว่าหรือครับ ผมพาพ่อพายไปอยู่สถานที่ท่องเที่ยวดังๆไม่ดีกว่าหรือครับ ผมพาท่านไปอยู่ข้างถนนไปเช่าที่สัก2ไร่อ่ะ แล้วก็แบบเปิดให้คนเข้าชมอ่ะ ไม่ต้องยุ่งกับใครไม่ดีกว่าเหรอ ผมก็ไปสร้างโรงเรือนสักโรงหนึ่งล้าน2ล้าน แล้วก็ให้คนมาถ่ายรูปกับช้างสีเผือก ไม่ต้องบอกว่าเป็นช้างเผือกก็ได้ ไม่ต้องบอกว่าเป็นช้างถวายก็ได้ ถูกไหมครับ ไอ้ที่ผมออกมาพูดอยู่ตอนนี้ทุกท่านทุกคนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการถวายช้างครับ แต่มันเป็นเรื่องของการทุจริต มันเป็นเรื่องของการที่เขาพยายามจะเอาช้างเราไปให้ได้ ผมจะจี้ไปถึงผู้ว่าราชการ ผมไปจี้ไปถึงเจ้าหน้าที่ภาคส่วนว่า หากช้างเชือกนี้มีเหตุเกิดอะไรขึ้นนะครับ พวกคุณรับไหวไหม